หมออัญชลี
ใครอะคะ
คุณรีเขาป่วยเป็นอะไรเหรอคะ
หมอไม่ได้เป็นคนทำหมอไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ
คุณแม่ไม่ให้ทำอะไรเลย ไม่ให้เล่นไม่ให้ไปไหน คุณแม่เป็นบ้าเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อทิคำพรค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ดูร้อน คุณอย่าเอาไฟเข้าบ้านเลยค่ะ
อย่าเกรงสิ ปล่อยตัวสบายๆ คุณต้องเชื่อใจผม